สิย่างไก่ตำบักหุ่งจ้ะ แต่ว่าแม่วันศิลป์เอาอั่นแมงดาทะเลให้ก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อดอกพี่น้องจักสิเฮ็ดจั่งใดแต่ว่าอั่นน้องแพรเตรียมเครื่องไว้เรียบร้อยแล้ว น้ำยำแมงดาติลูก
จ้ะ
แมงดาคือว่าทันได้ต้มอยู่ <laughs> แซ่บบ่ ปะ <laughs> แซ่บจนหลับหูหลับตา
แซ่บครับ
อืมพี่น้อง น้องแพรเอาออกหมดบ่แม่ว่าดำดำนั่นต้องเอาออกเด้ลูก ไก่ก็เริ่มแหมแล้วจ้ะ สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้ะอีสานสตอรี่เด้อพี่น้อง วันนี้สิพาลูกๆมาเปลี่ยนบรรยากาศกินข้าวแลงอยู่หลังบ้านเฮ็ดกับข้าวจ้ะ นี่เมนู น้องไผ่ว่าอยากกินตำบักหุ่งพะนะแม่ก็อยากคือกัน สิย่างไก่ตำบักหุ่งจ้ะ แต่ว่าแม่วันศิลป์เอาอั่นแมงดาทะเลให้ ก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อดอกพี่น้องจักสิเฮ็ดจั่งใดแต่ว่า อั่นน้องแพร เตรียมเครื่องไว้เรียบร้อยแล้ว เพิ่นสิต้มก่อนบ่ลูก
ยำ
สิยำจ้ะยำแต่ว่าสิต้มแมงดาก่อนจั่งมาย่างติ
จ้ะ
เดี๋ยวจั่งมากินนำกันเด้อพี่น้อง น้องไผ่มาสับบักหุ่งเด้อ สิหมักไก่ก่อนจ้ะ ใส่เกลือ ใส่ซีอิ๊วขาวเอา เทลงคืออันนั้น
บ่ใส่ซอสหอย
รสดีเราอยู่ไสลูกมาใส่จักหน่อยว่าซั้น ซอสหอยเราอยู่ไส เกลือก็ใส่ไปแล้ว เดี๋ยวให้แม่น้องไผ่หมักก่อนเด้อพี่น้อง เปิดใส่แม่ อันช้อน พอละใส่ช้อนเดียวก็พอแล้ว เอาใส่อีกจักช้อนแหน่ <laughs> ใส่อีกช้อนหนึ่ง เป็นหยังแพร
เฮ็ดน้ำยำค่ะ
น้ำยำแมงดาติลูก
จ้ะ
แมงดาคือว่าทันได้ต้มอยู่ <laughs> ไฟบ่ทันเดือด เดี๋ยวเราไปต้มเตาแก๊สเอาก็ได้เนาะ
สวัสดีครับ ผมน้องไผ่ครับ
อ่าน้องไผ่สิเป็นผู้ย่างบัดนี้ ย่างเหลืองเหลืองหอมหอม สู่ให้แพรกิน ไฟแรงไปบ่ลูก ไอ้แพรก็สิเฮ็ดยำแมงดาเฮ็ดคนละเมนู มาเด้อพี่น้อง บรรยากาศยามแลงจ้ะพู้น
บ่ยามมื้อแลง
หลังบ้านหลังบ้านก็สิเป็นทุ่งนาเสียงกบเสียงเขียดร้องแอ๊บแอ๊บอยู่
บ่แม่นยามมื้อแลง ยามมื้อค่ำ
ฮะ
ยามค่ำแล้วเดะนี้
ก็ยามค่ำล่ะเพิ่นเอิ้นยามแลง
บ่แลง บ่เห็นพระอาทิตย์เลย
ฮะ เอาจั่งซั้นเพิ่นสิเอิ้นยามแลงติ
ยามค่ำ
เออ ยามค่ำมืดล่ะ <laughs> แซ่บบ่ ป๊า <laughs> แซ่บจนหลับหูหลับตา
แล้วครับ
เอามื้อนี้สิให้ลูกลูกเฮ็ดสู่กิน ต้มโดนบ่แพร ตั้งนาฬิกาไป
อิหยัง
แมงดาน่ะ
สิบห้านาที
สิบห้านาที เอา เฮ็ดเบิ่งแม่ก็บ่เคยเฮ็ดจักเที่ย เคยแต่กิน
หนูยังบ่เคยกินบ่เคยเห็น
<laughs> บ่ บ่เคยกินบ่เคยเฮ็ดบ่เคยเห็นพร้อมแม่นบ่ลูก เคยเห็นบ่แมงดาทะเล
บ่ครับ
แม่ก็บ่เคยเห็นคือกันนั่นล่ะ
อ้าว แล้วแม่คือได้กิน
ผู้ใดน้อ ป้าพิษบ่พาไปเที่ยว ป้าพิษสั่งให้กิน ก็เลยได้กิน เบิ่งไก่แหน่ล่ะมันสิไหม้เดะ เป็นไก่ไหม้เดะบัดนี้บ่แม่นไก่ย่างเหลืองหอมหอม แม่มานั่งท่าแล้ว ยายม่วนมานั่งท่าแล้ว น้องไผ่ย่าง เบิ่งไก่แหน่ล่ะหำ กินแต่บักม่วงอยู่หั้น มื้อนี้แหละสิได้ยำกินยำไข่แมงดาฝีมือไอ้แพร ย่างไก่ฝีมือน้องไผ่
มักไก่ฝีมือแม่
<laughs> ตำบักหุ่งฝีมือไผคัน
แม่ม่วน
<laughs> แม่ม่วนสิตำสู่กิน แม่ม่วนตำนี่ต้องตำใส่ใบขามหน่อยหั้นแหล้ว <laughs> คันแม่ม่วนตำบ่ได้ใส่บักนาวบ่ได้ใส่บักเขือเทศดอก
ไปขามเจ้า เน่าก็บ่มัก
ตำใส่ใบขาม
ตำใส่ใบขามเนาะมันแซ่บเด้ล่ะหอมเด้นั่นเนาะ
<laughs> แซ่บอยู่
ตำใส่ใบขามมันแซ่บเด้
แซ่บอยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนใหม่แล้ว แมงดาต้ม ครบสิบห้านาทีแล้วพะนะจ้ะ ก็เลยเอามาย่าง ย่างอีกพะนะน้องแพรว่า ไก่น้องไผ่บ่ไหม้แล้วติไผ่ ไก่ก็เริ่มแหมแล้วจ้ะ
อืมมันบ่เสียง
น้องไผ่ว่าเกิดมาบ่เคยกินอั่นแมงดาทะเลจักเทื่อ เดี๋ยวสิได้กินมื้อนี้ล่ะไผ่
มันเดียวออก
<laughs> แพรกำลัง อั่น คั่วแมงดาอยู่จ้ะ
เอ๊ะ
เอา ลุ้นก่อน ลุ้นน้องแพร อั่น กำลังคั่ว อั่น แมงดาทะเล มื้อนี้ละน้องไผ่สิได้ชิม <laughs> แม่ม่วนว่าจั่งใดก็ไผ่ แม่ม่วนว่าแซ่บคักพะนะ
ใส่อะ
โอ้ ไข่ก็หลายเติบอยู่เดะล่ะลูก มันร้อนติ ให้มันเย็นก่อนก็ได้
เย็นเกิน
หาเส้นเมา
ฮะ เส้นเมาอยู่หม้องใด
แบบ
เมาสิหน่อย
ต้อง
บ่เบิ่งในยูทูบมา
เพิ่นต้องเอาเส้นออกเดะแม่
เบิ่งใน YouTube มา
มันมีเส้น จะว่าเส้นอยู่ไส เอ้า
มันต้องเอามาหลายสิไปสิ
จัก อืม คือมืดแท้ ไฟดับ อืม พี่น้อง น้องแพรเอาออกหมดบ่แม่ว่าดำดำนั่นต้องเอาออกเดะลูก
โอ้ยใน YouTube มันมีแค่นี้นะ
เตี้ย แม่นบ่ เอาพี่น้องมาลุ้นช่วยกัน <laughs> บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ เอา ขูดเอา แม่นบ่ล่ะลูก อืม ขูดเอานอกนอกมัน
ไป <laughs> เนาะ
เอา มันน้อย
หน่อย อื
ไข่บ่หลาย
ม แซ่บจ้ะ
เอาเครื่องหลาย แม่ว่าแซ่บพะนะ
แซ่บ
ซิมแล้วเดะบ่ทันได้ยำก็ซิมแล้วน้องไผ่ซิมบ่ แม่ว่าแซ่บ
แซ่บ
ซิมบ่
ยำแล้วก่อน
แซ่บอยู่
ใส่หอมแดงตะไคร้ติลูก
จ้ะ
แล้วก็บักม่วง
<laughs> เบิ่งเครื่องยำแต่บักหลาย
<laughs> เอาใส่หมดโลดลูก
มันละมันจะ
บ่เป็นหยัง
นั่น
ใส่หมดเลย
ได้โลด
อืมว่าแต่มันบ่เห็นไข่
กินเครื่องก็ได้
เชียงมันก็ได้ได้หน่อย
บ่
จั่งซี้ล่ะเราอยู่ไกลทะเล
มันบ่ได้อยู่ทะเล
<laughs> คันเราอยู่ใกล้ทะเลเราก็สินั่นอยู่
เราก็จะ
เอ้า
จงมาหอด
ซิมกันน่ะแม่ ซิม มาเด้อพี่น้องบัดนี้ ซิมกันน่ะ
ใช้บักม่วงเราจะกินบ่ได้เค็ดแขว จิ้มไปจิ้มตัวนั้นจิ้มตัวนี้จิ้ม แซ่บอยู่จ้อยไผ
แซ่บอยู่
<laughs> บ้านเฮาก็มี แซ่บอยู่
แซ่บบ่
ไปเจียงใช่หรอ
ส้มบักม่วง
ไก่สุกไป
น้ำปลาใส่อีก
ไปใช้หลายเลยหน่อย
เอาแพ้ตำบักหุ่งบัดนี้แพ้
เอาเอา
ไก่สุกแล้ว เอาใส่จานไหมลูกนะจานน้ำหนอง น้องไผ่เอาจานมาให้แพ้
พวกนี้ไป ไป
อ่ะ
ลองดูใหม่
ใส่ไม้พี่น้องเบิ่งกันน่ะยำไข่แมงดา
กินเพิ่นเบิ่งหยังมันเพิ่นกินจนว่านั่น
ยำบักม่วงใส่แมงดาไข่แมงดาเป็นยำไข่แมงดา
นี่จ้ะแมงดาตัวหนึ่ง เอา เอาไว้ก่อน
โอ้ยบ่เคยกินเนาะ
อยากชิมไขมันถึงจะบ่ม่วง
นี่นี่นี่ใครนั่นน่ะ
น้องไปว่าอยากซิมเบิ่งไก่เอาเป็นจั่งใดรสชาติคือไข่แมงดาบ้านเฮาบ่
บ่คือครับ
คนละแบบเดียว
อืม
ครับ
ไปซิมแล้ว
แต่คือคือ
เอาให้พอเที่ยงซิม
ใหญ่เลยเด้อ
ซิมไข่แมงดา
แดนทะเล
ยำไข่แมงดาทะเล
มีแต่ แต่บักม่วง
เอาซิมเบิ่ง คือแมงดาบ้านเฮาบ่
คำใหญ่เลยสิหมดได้จากหมู่ล่ะ
เอามาส่งอยู่
อ้าวมันมีเท่านั้น
เป็นจั่งใด
พออะไรนะพอกิน
กินโลด
บ่ได้ก็บ่ได้ตำซอยเจ้าเด้ กินเท่านั้นล่ะ
อันนี้ก็แหนมมัน แหนมเห็ดนางฟ้า
เค็มกันนั้น
ครูชมพู่เอามาฝากนี่ เพิ่นเฮ็ดแหนม
กินอะไรกัน
ตำเลยลูก เอาไก่สุกแล้วน้องไผ่ว่า
จมนั่นออกไปทำ
แพ้ตำบักหุ่ง
เออทำไปทางนั้น
เอาบ่สับเลยติไผ่ฉีกเอาเลยเนาะเอา กินแบบลูกทุ่งโลดฉีกไผฉีกมัน
แม่นบ่ โอ้ยเอาเขียงมาสับแหน่สิให้ได้หลายเว้ย
เอากินเลยบัดนี้ แพ้ตำบักหุ่งใกล้แล้วล่ะ อันเด้อพี่น้อง กินไก่ย่างส้มตำ ยำไข่แมงดา
เราจะมาเดี๋ยวกิน
เอากินถ่าเลย
นำรถไป โอเค
อันนี้แหนมมัน แหนมเห็ดลุงรุ่นว่าแซ่บแซ่บผู้ชมพู่เอามาฝาก อืม ตำบักหุ่งเผ็ดๆพี่น้อง เอามาเด้อมาเด้อบัดนี้
เนาะ ตำหุ่ง ย่างไก่
อืม สุดยอดเลยพี่น้องเลย
อืม เนี่ย
ฝีมือน้องไผ่
ย่างไก่ฝีมือน้องไผ่
อืม
ตำบักหุ่งบ่แม่นฝีมือแม่ม่วนเด้ฝีมือไอ้แพร
อืมสิตำใส่บักใบขาม
เอาแรงจ้ะแต่ว่าดึกแน่แล้วล่ะเนาะ
ผัก
ไปไป แซ่บบ่ไป แซ่บครับ เป็นไดรสชาติแมงดาทะเล กินกับข้าวติ เด้อพ่อแอ
บ่ไป
อยู่ใกล้ทะเลก็หาแมงดามาฝากน้องไผ่แหน่เด้อ
มาลองฝีมือไปนะ อืม เป็นไปเนี่ย
ลูกสาวบ่เรียบร้อยก็ขออภัยเด้อพี่น้อง ตามประสาวัยรุ่น เดี๋ยวสั่นสิได้ชื่ออีหวึง <laughs> อีหวึงเขาเอิ้นอีหวึงเด้อพี่น้อง เราบ่เกี่ยมปานใดดอก แต่ว่าเลาก็เฮ็ดกับข้าวสู่แม่กินอยู่ยามมาบ้าน
เตรียมบ่เป็นดอก
<laughs> เสียงอั่น เสียงรถแห่อยู่ไสเลาไปอยู่หน้ารถพู้นล่ะ
มักม่วนน้องไผ่
แม่เป็นวัยรุ่นแม่สิไปอยู่คือแท้ แม่ก็มักม่วนคือกัน เป็นแห่พระเวท
เลามักม่วนมาแต่น้อยแล้วพี่น้อง
เป็นแห่พระเวทบ่ บ่ไปทางนั้นนะเพิ่นเด็กไปเบิ่งเขาเต้น กินผักชีเนาะ
แม่ก็อยากเต้นเป็นอยู่ แฮ่งเฮ็ดบ่เป็น คือลูก
ใช่รักกัน
น้องไผ่นี่ก็ขึ้นเวทียังเฮ็ดเป็น เอาน้ำให้พ่อก่อน
ขนาดว่าสิบ่กินเนี่ย อืม มาว่าแม่งดา มาเป็นเสียง
อือฮึ
ยังนั่นเฮ็ดหยังไป
เอาไปครับ
อืม อืม อืม
เอาป่ะ
อืม
อ่ะ แซ่บ ตำบักหุ่งก็แซ่บ สมอยากอยู่เนาะ คิดอยากกินตำบักหุ่งน้องไผ่ก็ว่าอยากคือกันล่ะแม่
ปีสิกินต้นใหญ่หน่วยใหญ่มันสิพาคนลงตาย
ไม่ใช่
เดี๋ยว
อันนี้ก็บักหุ่งอีพ่อล่ะกรอบดีดี
บอกว่า
ไม่ใช่พออะไรแม่เป็นผู้ปลูก
บักหุ่งอีแม่
ปลูกมึงไว้บ่มีผู้ว่าจะเสีย ความเช้า
พ่อเป็นผู้เฝ้า แม่เป็นผู้ปลูก
นอนเฝ้าซื่อ
เป็นไงพ่อ อิ่มแล้วบ่
อืมที่หาสิไปกินแรง
เอาน้องไผ่ฝาก
อืม
ๆว่าฝากซะเจ็บอยู่
<laughs>
เจ็บอยู่
เผ็ด เผ็ดแต่ก็แซ่บ
อืม
กินหยังจังเผ็ดจน บอกอีก
กินหยัง
จะไปหากินตำหู
แกงปล่อยปอกไก่บัว
คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องมากินข้าวแลงนำกัน
อืม อืม
ตำบักหุ่ง ยำไข่แมงดา ไก่ย่างจ้ะ
หลายแนว
อืม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อจ้ะ อิสานบ้านดงน้อยจ้า หวัดดีจ้า
ติดตามให้น้องไผ่เด้อพี่น้องเอ้ย
อืม